ก็ตกไป เดือนกว่านะครับ
เดือนกว่า
ครับก็ขวดกินได้ประมาณ5วัน
ครับ
ค่ะก็แสดงว่าทานต่อเนื่องนะเนี่ยนี่
อยู่ประมาณนี้ถ้าไม่ลืมนะ
ครับ
คือทานต่อเนื่องเลยหรือว่าแบบทานหยุดหยุดอะคะ
ก็วันไหนไปคอนเสิร์ตก็ <laughs> ไม่ได้กินก็มี
อ๋อเพราะว่าบางทีไม่ได้พกไปอะไรอย่าง
อืม
ครับ
นี้ใช่ไหมแล้วทราบไหมคะว่าในเทียนโกน้ำเห็ดเทียนโกของเราเนี่ยมีเห็ดกี่ชนิด
กลับมาก็กิน เห็ดกี่ชนิดนะ
ถ้าไม่ทราบเนี่ยเราจะบอกให้นะ
ไม่ได้เคย
ไม่
ไม่ทราบ
อ่านเลย
แน่ใจใช่ไหม
คือทานอย่างเดียวไม่รู้ว่า
ทานอย่างเดียว
ก็กินเลย
มายังไง
เขาบอกว่าดีก็ทาน
คือเชื่อมั่น
ครับ
เออ
ในเพื่อนที่แนะนำเรา
ครับ
ใช่นะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะคุณผู้ชมค่ะกับน้ำเห็ดเทียนโกนะคะว่ามีเห็ดอยู่กี่ชนิดและเห็ดอะไรบ้างและแต่ละเห็ดเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะคะเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะกับเห็ดชิทาเกะนั่นเองนะคะเห็ดชิทาเกะนี่คือเป็นเห็ดของญี่ปุ่นหรือเปล่าคะอาจารย์ชื่อแบบว่าชิทาเกะนี่ก็ต้องเป็นญี่ปุ่นแน่นอนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้
ครับ
ค่ะ <laughs> แล้วเห็ดชิทาเกะนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
คือตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการซ่อมท่อเลือดให้มีการยืดหยุ่นมีการซีลตัว
ท่อเลือดในร่างกายของเรา
ท่อเลือดเราต้องยืดหยุ่นนะแข็งเปราะไม่ได้นะครับก็เลยส่งผลทำให้ต่อต้านการเกิดเนื้องอก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วงานวิจัยใหม่อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเขาบอกว่าสามารถบำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรค HIV ได้
อ๋อที่พี่มีเชื้อ
คือเป็นโรคเอดส์ได้
HIV
ครับนะ
บำบัดใช่ไหมคะก็คือช่วยให้ดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆอาจจะไม่ได้หายขาดแต่ก็ช่วยให้เขาอยู่ได้นานขึ้น
ครับ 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 ครับ
อะไรต่างๆนะคะแล้วเกี่ยวกับความดันล่ะคะช่วยไหมคะเห็ดชนิดนี้
เมื่อท่อเลือดเรามีการยืดหยุ่น
ค่ะ
การไหลเวียนของเลือดก็จะดีแต่ถ้าท่อเลือดเราแข็งเปราะเหมือนท่อน้ำประปา
จ้ะ
เราเลื่อยมาดูข้างในจะมีตะกอนเต็มไปหมดเห็นไหมงั้นถ้าท่อเลือดมันเหมือนท่อน้ำธรรมชาติคือท่อตามใต้ดินตาน้ำต่างๆเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้เพราะมันจะไม่มีการอุดตัน
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อืม อ๋อมันก็จะแบบใหญ่มาก็ขยายแล้วก็โยขยายขยายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนั่นนะคะคือคุณสมบัติของเห็ดชิทาเกะนะคะคุณผู้ชมต่อมาค่ะคุณผู้ชมเห็ดชนิดที่2นะคะนั่นก็คือเห็ดไมตาเกะนั่นเองนะคะก็ยังคงความเป็นญี่ปุ่นอยู่
ครับ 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 ตัวนี้จะเน้นเรื่องโรคเบาหวาน
เบาหวาน
จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อน
ค่ะ
เพื่อให้ตับอ่อนย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนได้ย่อยน้ำตาลให้เป็นกลูโคสได้เพราะถ้าในเลือดเรามีกลูโคสกับมีกรดอะมิโนเราจะไม่เป็นโรคเบาหวาน
อ้าวแล้วอย่างนี้เราก็ไปหาซื้อน้ำตาลกลูโคสมาทานได้ไม่ได้เหรอคะ
ก็ถ้าทานแล้วมันเห็นผลในเรื่องของน้ำตาลลดก็ทานต่อได้แต่บางทีอาจจะเป็นเขาอาจจะพูดไปแต่พอทานอาจจะไม่ได้ก็ได้
อ๋อ ค่ะ อาจจะไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมค่ะแล้วก็เห็ดชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าตามตำราแพทย์ของญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมมีมานานกว่า
ครับ
3,000 ปีแล้วนะคะแล้วใครที่ทานไปเนี่ยแน่นอนเลยนะคะว่าเขาจะช่วยให้
ครับ
มีภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ระดับน้ำตาลก็ลดลงนะค่ะต่อมาอันนี้
ครับ เห็ดถั่งเช่านี่คือ
อันนี้เห็ดทีเด็ดเลยใช่ไหมคะ
ที่สำคัญที่สุดแพงที่สุดมีการหลอกต้มกันมากที่สุดก็คือเห็ดตัง
หลอกต้มนี่คือหลอกเอามาต้มแล้วก็ทานหรือว่ายังไงคะต้มตุ๋น
ไปซื้อแล้วโดนต้มตุ๋น
อ๋อ <laughs>
ครับ คุณสมบัติเห็ดถั่งเช่าคือไปช่วยทำให้ถุงลมในปอดนี่มีการขยายตัวมากขึ้นในการดูดออกซิเจนก็เท่ากับเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับระบบเลือดแล้วก็
ค่ะ
พอเพิ่มออกซิเจนในปอดเนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ในปอดก็จะตาย
ค่ะ
นะ
พอตายแล้วก็
ก็เลยเป็นผลของการที่ว่าได้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไปฟื้นฟูการทำงานของต่อมหมวกไต
แล้ววิธีการปลูกเห็ดถังเช่าอะไรอย่างนี้ล่ะคะเขาปลูกกันเยอะไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ต้องมีการปลูกแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราไปหาโดยธรรมชาติก็กิโลละล้านกว่าบาทขึ้นไป
โอ้โหไหวไหมคะคุณ
นะฮะ
อย่างนี้ผมเลิกร้องเพลงจะไปหาเก็บเห็ดแล้ว
สายัน <laughs> เลิกร้องเพลงไปหาเก็บเห็ดมาขายใช่ไหม
เออ
อ่าค่ะแล้วก็
ครับหายากนะพื้นที่1ไร่บางทีเก็บได้สัก3ต้นนั้นเอง
หายาก 3-4ต้นเห็ดเนี่ยนะคะ
3 ต้นครับ ก็เลยแพงมาก
อ๋อคุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูก็ได้นะเห็ดถังเช่านี่จะมีลักษณะคล้ายๆหนอน
ครับ ครับเป็นหญ้าหนอน
ค่ะเป็นหญ้าหนอนใช่ไหมคะ
เขาเรียกอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่เป็นระบบธรรมชาติของเขา
อ่านะคะ
ก็คือหนอนไปกินตัวเขาก่อน
อ๋อ
หลังจากที่เขาปล่อยกลิ่นหอมออกไปหนอนไปกินพอกินแล้วหิมะลงมาคลุม
ค่ะ
หนอนตายพอหนอนตายพอเดือนมกราคมกุมภามีนาตอนหิมะละลายหมดแล้วเนี่ยมันจะงอกเป็นต้นเห็ดขึ้นมาอีก
อ๋อคืองอกใหม่
อ่า ครับ
ขึ้นเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ให้เราได้ไปเก็บทานกันล้านบาท
ครับ
เห็ดหนอนนี่นะ
กิโลละล้าน <laughs> เห็ดหนอนแถวแถวบ้านพี่สายันมีไหม <laughs> มีเหรอ
มีเห็ดผอบ้างเห็
เออเห็ดพอไม่ใช่เห็ดพอเห็ดโคนอะไรอย่างนั้น
ด
ครับ
นะ
ละโงกบ้าง
ใช่
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมเห็ดตัวที่4นะคะนั่นก็คือเห็ดยามาบูชิทาเกะนั่นเองก็ยังคงความญี่ปุ่นอยู่อีกนะคะ
อืม ครับตัวนี้ก็ได้ในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารใครเป็นโรคกระเพาะผิวหนังแห้งนะก็คือไปฟื้นฟูตับ
ค่ะ เจ้าเห็ดยามาบูชิทาเกะนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ไปช่วยในการ ยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ในร่างกาย
ค่ะ
เห็ดตัวนี้ต้องไปฟื้นฟูตับโดยตรงแน่นอนครับ
ก็คือทานเข้าไปก็จะช่วยฟื้นฟูตับของเราที่ไม่แข็งแรงให้แข็งแรงขึ้นตับอ่อนต่างๆให้แข็งแรงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เห็ดอันนี้เห็ดต่อมาคุ้นหูมากๆเลยค่ะเห็ดหลินจือค่ะ
ครับ ครับ
หาได้ตามเยาวราชหรือเปล่าคะเนี่ย
มีเยอะแยะเห็ดหลินจือนี่ดังมานานแล้วแล้ว
มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ดังมานานใช่
หาไม่ยากและเพาะพันธุ์เองได้ง่ายด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเห็ดหลินจือก็มีหลักๆมี6สายพันธุ์
มี6สายพันธุ์
ที่มีคุณภาพสูงสุดนะ
ค่ะ
ที่มีการขายกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
เห็ดหลินจือคุณสมบัติหลักๆนะก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูตับอีกแล้ว
ฟื้นฟูตับ
นะตับอักเสบไขข้ออักเสบถ้าไขข้ออักเสบแสดงฟื้นฟูไตด้วย
ช่วยในเรื่องของตับแล้วก็ไตนะคะใครที่แบบมีอาการเป็นคิดว่าตัวเองจะมีโรคตับโรคไต
ครับ ครับ เป็นการอักเสบบ่อยเป็นแผลในปากบ่อยเป็นสิวบ่อย
อ๋อ
บางทีกรดในเลือดเราเนี่ยซึ่งมันจะถูกฟอกทิ้งกับไตถ้าไตไม่ยอมฟอกทิ้งเนี่ยอาการนี้จะเกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ อื
ครับ
มนะคะ
ไตก็เหมือนเทศบาลที่คอย
ทำความสะอาดดูแล
ชำระความสะอาดน้ำเลือดทั้งหมด
ในร่างกายของเรา
ครับ
ให้มีแต่ความบริสุทธิ์อยู่
ให้เลือดเป็นปกติค่า pH อยู่ที่ 7.4 pH
โอ
ครั้บ
นะคะแล้วต่อมาตัวสุดท้ายค่ะนั่นก็คือเห็ดหัวลิงค่ะคุณผู้ชมชื่ออาจจะดูน่ารักไปนิดนึงนะคะแต่คุณสมบัติของมันเยี่ยมยอดมากๆคุณผู้ชมค่ะคุณสมบัติของมันนะคะเขาบอกว่า
อืม ครับ
เห็ดหอมที่เราชอบทานกันอยู่ในอาจจะเป็นยาจีนก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีนี่มีประโยชน์แล้วนะคะเห็ดหัวลิงของเราเนี่ยให้มากกว่าเห็ดหอมถึง1เท่าเลย
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเห็ดหัวลิงนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
รักษามะเร็งนะครับ
ค่ะ
ถ้ารักษามะเร็งก็ต้องไปฟื้นฟูตับอีกแล้ว
อ๋อ
ทำงานกับม้ามนะบำรุงม้ามม้ามคือตัวคลังเก็บเลือดเสียเพื่อส่ง
ม้ามเหรอคะ
เป็นวัตถุดิบให้กับตับผลิตเป็นน้ำย่อย
ค่ะ
ก็โดยรวมตัวนี้ก็ต้องฟื้นฟูตับอีกครับ
อืมแน่นอนก็ต้องช่วยในเรื่องของตับอีกถ้าตับเราดีอย่างอื่นก็ดีตามไปด้วย
ครับ ตับดีน้ำย่อยเราจะดีระบบการผลิตอาหารเข้าสู่ร่างกายก็จะดี
ค่ะ
อาหารที่เรากินเข้าไปจะต้องส่งให้ตับผลิตเป็นอาหารนาโนก่อน
อืม
ถึงจะปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดเมื่อตับดีร่างกายเราก็มีอาหารที่กินเข้าไปดีเพราะไม่แปลกบางคนกินอาหารเหมือนกันแต่ป่วยแต่บางคนไม่ป่วยก็แสดงว่าตับของคนไม่ป่วยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับ
ใช่ไหมเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมใครที่คิดว่าโอ๊ยฉันน่ะไม่เป็นอะไรหรอกฉันสุขภาพดีจะตายนะเจอมลภาวะก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะคิดผิดแล้วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดว่าตัวเองสุขภาพดีเราก็ปกป้องป้องกันได้ใช่ไหมคะด้วยการทานน้ำเห็ดเทียนโกช่วยปกป้องดูแลร่างกายก่อน
ครับ นี่อย่างศิลปินอย่างนี้ถือว่าเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
อืม
อายุสั้นไม่ได้
ใช่ค่ะต้องอายุยาวนะคะพี่สายัน
นะ ต้องอายุยาวไว้ก่อนเพราะเป็นบุคคลสำคัญ
ห้าม
ค่ะ
ครับห้ามตายครับห้ามป่วย
ตาย
นะคะ
นะฮะ
แล้วอาจารย์คะใครบ้างหรือว่าผู้ป่วยใครยังไงทำที่ต้องทานน้ำเห็ดนี้อะคะ
ถ้าถามผมก็คือทานทุกคน
คนที่คิดว่าต้องทาน ต้องทานทุกคนเลย
ไม่ป่วยก็ต้องทานเพราะว่าเราอย่าประมาทกับร่างกาย
ค่ะ
วันที่ป่วยแล้วมันต้องใช้เวลาฟื้นฟูนาน
อืม
บางคนคึกคักคึกคะนองว่าโอ้ยเราไม่ป่วยแน่พอป่วยโอ้โหใช้เวลา4
ค่ะ
เดือน5 เดือนกว่าจะกลับมา
ใช่
ครับ
เพราะบางคนชะล่าใจอะเนาะคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปหาหมอบ้างอะไรบ้างพอไปทีนึงก็โอ้โหเจอสารพัดโรคเลยโรคนั้นโรคนี้ตามมาเดี๋ยวจะเป็นโรคแทรกซ้อนอีกนู่นนั่นนี่ค่าใช้จ่ายก็บานปลายนะคะคุณผู้ชมดังนั้นน้ำเห็ดเทียนโกค่ะไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเด็กผู้ใหญ่
เด็กควรจะถ้าตามหลักของ กระทรวงสาธารณสุขที่เขาบัญญัติไว้ก็คือ3
จ้ะ
ขวบขึ้นไป
3 ขวบขึ้นไปทานได้
นะแต่ถ้าวันนี้ลูกเราถึง1 ขวบแต่มีปัญหาเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะเป็นโรคเกี่ยวกับ
ดูหายใจไม่ค่อย
ไตเกี่ยวกับอะไรแล้วแต่นะก็ควรจะฟื้นฟูเขา
ค่ะ อืม
ให้ทานอาจจะครึ่งของครึ่งแก้วนี้ต่อวันก็พอนิดเดียว
ก็ค่อยๆทานน้อยๆก็ได้แต่ว่าทานอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยป้องกันได้ใช่ไหมคะนะคะแหมวันนี้พี่สายันอยากจะให้พี่สายันเนี่ยพูดเหลือเกินว่าน้ำเห็ดของเราเนี่ยดียังไงน้ำเห็ดเทียนโกของเราเนี่ยดียังไงคะ
ครับ ครับ
ก็ขอฝาก พี่น้องแฟนเพลง นะครับของผมด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยากจะสุขภาพดีนะครับ อยากจะหายจากโรคที่เป็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมน้ำเห็ดเทียนโก แน่นอนที่สุดครับ
ครับ
แน่นอนที่สุดเลยเดี๋ยวให้อาจารย์บ้างดีกว่าค่ะฝาก
ครับผม
ครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำเห็ดเทียนโกของเรานะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อย
ครับก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายก็น้อยทำงานก็หนักใช้สมองเยอะนะครับแน่นอนท่านต้องป่วยวันใดวันหนึ่งแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เราสังเกตอย่างครูบาอาจารย์ผมหลายท่านที่เป็นนักเขียนเป็นนักประพันธ์นะฮะบั้นปลายชีวิตมักจะเสียชีวิตง่ายๆด้วยโรคหัวใจวายบ้างเนี่ยเพราะคนที่มีคุณค่าต่อสังคมนะนักธุรกิจนักเขียนนักประพันธ์นักดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำงานหนักๆนะครับอย่าประมาทครับเราดูแลตัวเองโดยการได้ทาน
ค่ะ
พืชผักสมุนไพรไปทุกวันดีกว่าเราเป็นโรคแล้วค่อยทานนะครับคนที่เป็นโรคอาจจะทานเยอะหน่อยอาจจะทานถึง10ขวดหรือหลายลัง
อืม ค่ะ
ลังหนึ่งมี12ขวดนะฮะ
เพราะว่าต้องป้องกันนะค่ะ
ครับแต่ถ้าคนไม่ป่วยเนี่ยขวดนึงเราทานสักเดือนหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เช้าสักกรึบวันละกรึบหรือ2วันกรึบ
วันละกรึบกรึบแหมที่ทาน
นะ ครับ
สุราเป็นกรึบกรึบยังได้เลยแหมนี่น้ำเพื่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะง่ายมากเลย
ครับนะ ก็ ฝากไว้ลองดูฮะแต่เท่าที่เราได้เก็บข้อมูลมาตอนนี้เทียนโกถือเป็นน้ำเห็ดที่เข้มข้นที่สุดถ้าเทียบกันทั่วๆไปนะเข้มข้นที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะนะคะเกดก็ได้ทานแล้วด้วยนะคะ